เห็นแล้วเนาะ นอยลาวค่ะ ไม่หลายวันเลย คือหมายความว่าไม่เห็นหลายวันคืออีหยัง เจ้าบ่เห็นจังใด มันอยู่ใต้โพสต์ <laughs> เขาก็ถูกกันอยู่ อ่ะ ใครไม่เห็นอีกนะ ใครได้ เอา บ่ต้อง ไอ้คนบ่เห็นก็คือคนไม่มีโชค ใครได้ที่ผ่านมา วันนี้วันศุกร์วันพุธอะนะ เป็นวันฌาปนกิจศพนะครับ นะ สิได้กันนะ ใครได้นะ อาจารย์ให้ไป 5 เนี่ย ไอ้คนที่ไม่เห็นก็ไม่ต้องไปพูด บางคนว่าหวยออกถึงเห็นก็แล้วแต่ เพราะเจ้าบ่ติดตาม เจ้าบ่กดการแจ้งเตือน เจ้าบ่มาส่องมาค้น มันก็สิมันไปแล่นไปหาอยู่เฟซเจ้า มันก็บ่เห็นเด้พี่น้อง <laughs> อ่ะ อันนี้ที่ผ่านมา ใครเห็นใครได้ ไอ้คนไม่ได้ก็บ่ต้องไปเว้าดอก เจ้าก็สิบ่ได้คือเขา เพราะเจ้าไม่กดการแจ้งเตือน ถ้าบ่กดการแจ้งเตือนก็มาค้นหามาส่อง ไปจักกันส่องเนาะ พิมพ์ว่า อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับนะ ต้องดูว่าอันไหนจริง อันไหนปลอมนะครับ ไปเจอของปลอมมันก็บ่เห็นนะ ชื่อเดียวกันเนี่ย หรือไปเจอเฟซ มันไม่ใช่เฟซนะครับ มันเป็นเพจ ถ้าไปเจอเฟซบุ๊กเนี่ย คน 10 กว่าคนอย่างเงี้ย คน 100 คนเนี่ย มันก็คือเฟซบุ๊กนะ ตายอย่างเดียว ก็ไม่เจอ ถ้าเป็นเพจนะครับ มันจะมีคนติดตามอยู่ 68,338 คน นี่คือเพจนะ ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยก็คือของปลอม อันนี้คือเพจ พิมพ์แล้วก็มาเลื่อนหา และอาจารย์ก็จะบอกว่าตำน้อยตำรวม แล้วก็ดูที่คอมเมนต์ สิลงเป็นไฟล์ภาพบ่ได้ มันผิดกฎของเฟซบุ๊ก ตอนนี้เข้าใจบ่ <laughs> โอเคเนาะ ได้จ้า 59 นะ หลายๆ คนก็ไม่เห็นนะ ก็แล้วแต่พี่น้องนะ เพราะฉะนั้นเห็นบ่เห็นก็อยู่ไลฟ์สด ทั้งไลฟ์ทั้งบอก คันไลฟ์แล้วบ่เห็นก็จักสิว่าจังใดนะ เอาไปฟังเบิ่งไลฟ์สดเอานะครับ หรือไปเจอคนปลอมก็บ่ฮู้นำนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาส่องเอานะ ทางที่ดีก็เห็นทุกคนนั่นแหละ ถ้าอยู่ในห้องแนวทางนะ เพิ่งเข้ามาครับ วันนี้เพื่อนบ้านให้อะไร เมื่อกี้ไปนอยแล้วนะครับ นอยเมื่อกี้ให้ไปที่ 2 นะครับ เน้นที่ 2 อะไรทุกคน 27 28 ต่อไปลาวนะครับ นะ ลาวนะครับ นะ พี่น้อง สปป.ลาว เป็นตัวนี้ อันนี้นะยังไม่ได้ให้ห้องแนวทางพี่น้อง มา ธุระเสร็จก็ไลฟ์นะครับเน้นไปที่1221และ1881นะครับเลขชุด4ตัว1812เลข3ตัว หางเดียวก็คือ812ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยบางคนก็ยังมาถามเนี่ย อาจารย์เน้นเอาเน้นให้หน่อยเน้นตัวไหนไอ้บางนี้เอาทุกคน ถ้าเห็นเลข3ตัวแล้วเนี่ย หางเดียวอย่างนี้เขาเอิ้นว่าเน้นบ่ เบิ่งเป็นบ่พี่น้อง เอามาว่าหวยอะไรประเทศไหนแล้วแต่เนาะว่าหวยไทยหวยลาวหวยอีหยังก็แล้วแต่ นะครับ เลข3ตัวหางเดียวนี่ เบิ่งบ่ออกก็จักสิว่าจังใดนะไม่รู้จะว่ายังไง นะครับคือเลขท้ายเลข3ตัวแหม ถ้าเลขหวยลาวนี่มันมีเลขชุดเนาะชุด4ตัวเนี่ย นะครับนะ ก็มีบนกับล่างรวมกันเป็นเลขชุดบางทีเลขชุดก็คือ ลอตเตอรี่บ้านเฮานี่มั้งเนาะลอตเตอรี่ใครมันถูก6ตัวไอ้หวยชุดนี่เขาจัดทำขึ้นโดยประเทศไทยนี่แหละแต่ว่า ฟังพี่น้องสปป.ลาวคือสิบ่มีดอก นะครับเขาก็จับขึ้นมาเป็น4ตัว นะในชุดขายเป็นเลขชุดเนี่ยชุด4ตัวในราคาเท่าไหร่ล่ะ120 บาทนะถ้าถูก ทั้ง4เนี่ยอาจจะได้ 130,000ประมาณนี้ถ้าถูก2ตัวได้เท่านี้อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เราอธิบายให้ฟัง ทางที่ดี ชัวร์ที่สุดคือ รูดนะครับ รูดเอานะครับในเจาะนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันสิมาตัวใดไอ้รูดนี่มันแน่นอนชัวร์นะครับมา หลักหน่วยหลักสิบมาบนมาล่างเราได้หมดคำว่ารูดก็คือ นะ19ประตูบน19ประตูล่างเลยพี่น้องไม่มีรูดบางคนว่าเป็นไปรูดหน้าไปรูดหลังไปรูด นะ คำว่า2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็19ประตูว่างสิ ก็ดีพ่อเข้าใจเนาะ อันนี้คือชัวร์ คุณรักกี้ไม่ค่อยทันไลฟ์สดแต่มาดูย้อนหลังเอาก็ดีพี่น้องและแค่ไปกำเบิงย้อนหลังเห็นคือเก่า นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ ต่อไปนะมาพูดถึง เอาวะ <laughs> นะเมื่อสิบ่อยากเอาเนาะ เอาสักอาทิตย์หน้าก็ดีด้วยนะ เลขเด่น รัฐบาล ใครจะเอามั่งเอ่ยใครอยากเห็นหรือ วันจันทร์ นะขอมติ ใครอยากเห็นก่อนเพื่อเอาเป็นแนวทาง นะครับเป็นเพียงแนวทางก่อนเด้อพี่น้องเอาเป็นไกด์ก่อนว่า เขาจะไปทางทิศใด มันคือ เฮามักบ่เฮาชอบไหม นะ เจอ นะ กับสิ่งที่ ไปพบมีเจอมาไหม เรื่องสิ่งไหม นะเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจเรื่องสิ่งไหม นะ ก็ มันก็มีเข่ามีหลุดนะครับนะกับปริวากันเด้อพี่น้อง <laughs> แต่สั่งเขาก็รวยไปเมื่อ ประเทศพอต้องทำมาหากินนะ ว่าก็ เป็นแนวทางซื่อๆเด้อแต่เมื่อกี้บอกก่อนว่ามันหลุดนะ จากสถิติมันก็เดินดีในรอบปี อย่าเห็นค่ะ อยากเห็นหรืออย่าเห็นล่ะคุณ <laughs> ขันอยากมันไม่มีเอกเด้ คุณปัญญานี่ อย่าเห็นไม่เอาบ่เอ้า ใครจะเอาพิมพ์เด่นรัฐบาลเดี๋ยวขอดูมติมหาชนก่อน นะครับ อาจารย์ยึดถึงในแนวนี้แหละเพราะ กัดเล่นและลอตเตอรี่นะครับ ใครเอานะพิมพ์เด่นรัฐบาลนะครับ ขอดูนิดหนึ่ง เด่นรัฐบาลพิมพ์เด่นรัฐบาลเด้อพี่น้องประจำงวดวันที่1กันยายน เป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะและ คงไม่มีใครไปแจกวันเกิด วอมว่าวันเกิดอาจารย์แจกคนละหมื่นบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่า กรกาฬสินธุ์เกิดเดือนกันยายนบางคนเขาก็ไปปลอมไปขอเป็นเพื่อนพอรับเป็นเพื่อนแล้วก็รับวันเกิดทันทีเลย นะครับถ้าใครติดตามมาเนี่ยโอ้เขาจะรู้ดี ว่าทุกวันเกิดก็จะไปทำบุญใหญ่ นะก็ไล่สดให้เบิ่งตลอดนะครับ ทุกคน นะมีมติว่าเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับของรัฐบาลนะประจำงวดวันที่1กันยายน67นะ เป็นแบบตัวนี้พี่น้องคันมักกะ เอาไปพิจารณาเพราะมักกับบ่ต้องใส่ใจเด้อ นะให้เป็น2และ3เป็น2และ3ครับเป็น2และ3นะมันออกวันอาทิตย์นะครับออกวันอาทิตย์ ที่1กันยายนนะแรม13ค่ำเดือน9 นะ ลองไปหาตัวอื่นมาจับตัวใด ถ้ามักก็ เก็บไว้นะครับมักมีถูกใจในบ่ <laughs> มีถูกใจบ้างไหมมีเหมือนในใจตัวเองบ้างไหมทั้งสองตัว นะครับ นะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์เด้อพี่น้องนะจะเริ่มทำตั้งแต่เดือนนี้ ที่จะถึงกันยานี้แหละจากวันที่2เนี่ยเป็นต้นไปนะครับก็ นะ สามารถ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ KSS พัดนะครับได้ ทาง Lazada และทางช่อง TikTok หรือในไลน์นี้นะครับ นะจะเข้าห้องแนวทางก็ แจ้งแอดมินไปนะครับ นะตามนี้นะครับผลิตภัณฑ์